ตรงนี้จะเป็นที่พักที่เราพักนะคะ บอกเลยว่าไม่แพง เพราะว่าที่พักเต็มหมดเลยตอนนี้ลานกลางเต็นท์ก็เต็มนะคะ ตรงนี้ที่พักจะเป็นห้องพัดลมค่ะ คืนละเจ็ดร้อยบาททุกคนไม่แพงแต่ว่าห้องข้างในโอเคใช้ได้ที่ลงที่นอนดีแล้วก็บรรยากาศดีด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเดินที่ตลาดสปันกันนะ ไปเลย เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเดินทางต่อไปที่น่านเลยจ้ะวันนี้ ระหว่างทางก็อาจจะแวะคาเฟ่ต่างๆด้วยนะทุกคน ตอนนี้ยังพักอยู่ที่สปันอยู่นะเนี่ย เมื่อคืนนี้บอกเลยว่า อากาศดีมาก อากาศโคตรดี โอ้ย ทำไมมันชันอย่างนี้ สงสารสาวเฒ่าหน่อยเด้อ เฮ้ย เมื่อย ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วไม่มีคนอุ้มขึ้นนะคะ ทุกคน ไป ไปดูชื่อข้างบนซิว่ารีสอร์ทที่เรานอนคืออะไร เพราะว่าเมื่อคืนนี้มาถึงก็ค่ำแล้วทุกคน เพราะว่าหาที่พักยากมาก ถ้าใครจะมานะคะ อย่าลืมตรงนี้แนะนำบรรยากาศดีมาก ที่นอนเป็นห้องพัดลมคืนละเจ็ดร้อยจ้า ถ้าเป็นห้องแอร์คืนละหนึ่งพันสี่ร้อย ที่พักบาหยันพร้อมอาหารเช้า อาหารเช้าเขาจะบวกเพิ่มคนละห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยจ้า บ้านบาหยันจ้า เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้บ๊ายบายค่ะ